วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม AnyDesk ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการ Remote นะครับ เพื่อ ไปช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาที่เครื่องของท่านนะครับ ซึ่งบางทีก็โหลดมาแล้วท่านไม่ได้ติดตั้งแบบสมบูรณ์นะครับ ก็คือเปิดใช้งานเฉยๆบางอันทำให้การทำงานบางอันเนี่ย ทำไม่ได้นะครับ ก็เลยมาแนะนำที่ ทีเดียวเลยนะครับ เปิดโปรแกรม Google Chrome ขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นไปตั้งค่าการดาวน์โหลดก่อนนะครับ อันนี้ตั้งไว้ก่อนเลยนะ ทุกอันเลยนะครับ การตั้งค่า แล้วก็ไปที่เมนูดาวน์โหลดนะครับ คลิกให้เขาถามก่อนนะครับ ที่จะดาวน์โหลด เพราะว่าบางที เราต้องการจะให้เขา ถามก่อนนะมาดูกันแล้วกัน ตั้งก็แล้วกันครับแต่ตามนี้ก็แล้วกันเนาะโอเค ตอนนี้ตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เปิด ดาวน์โหลดเพื่อเสร็จสิ้นแล้วก็สอบถามเกี่ยวกับดาวน์โหลด อันนี้ตำแหน่งที่ตั้งนะครับว่าจะเอาไว้ที่ไหน อันนี้เอาไว้ดาวน์โหลดเลยนะครับ เราไม่ต้องแก้ โอเค แล้วก็ไปค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า AnyDesk ครับ ไปที่หน้าแรกเลย กดดาวน์โหลด ด้านบน เขาจะมีให้เลือก อันนี้เป็นที่ผมทำอยู่เป็นระบบคลิกที่ Windows คลิกที่ดาวน์โหลด เขาจะมีให้เราถามก่อน นะครับว่าเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ต้องถามไม่ต้องถามก็ได้นะฮะ อันนี้คือเขาให้ ดาวน์โหลดเลย โอเค เด้งขึ้นมาแล้ว กด save เลยครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนาะ อันนี้คลิก เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา อันนี้ก็สำหรับคนที่มือใหม่ก็มือใหม่จริงๆนะครับ บางท่านอาจจะเป็นแล้วก็ทำไมวิดีโอนี้ต้องทำขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้สำหรับคนที่เขาไม่เป็นจริงๆ โอเค คลิกขวานะครับ แล้วก็ Open รันเลย มาถึงตรงนี้แหละ บางคนก็คือได้รหัสเครื่องมาแล้ว แล้วก็ส่งมาให้ผมเลย อันนี้ยังไม่พอนะครับ ท่านจะเห็นว่า install AnyDesk on this device ให้คลิกตัวนี้ก่อน นะครับ แล้วก็ accept นะครับ and install อันนี้คือติดตั้งลงเครื่องเลยนะครับ คือขาดขั้นตอนนี้ไป นะครับ พอส่งรหัสมาแล้วเนี่ยผมก็จะ Remote ไปนะครับ Remote ไปแล้วอันนี้โอเค นะพอผม Remote ไปแล้วก็จะ ไปทำงานบางอันไม่ได้นะครับ ทีนี้ท่านก็ทำการคัดลอกนะครับ รหัสตัวนี้ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราก็ต้องทำการคัดลอก รหัส นะครับ ตัวนี้มาแล้วก็ส่งทางไลน์ได้เลย โอเค วิดีโอนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ